กราบสวัสดีพี่น้องจาก FC แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official ครับสำหรับช่วงบ่ายค่อยๆมื้อนี้ครับผม บรรยากาศการตั้งเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับไปถึงไหนแล้วมื้อนี้เดี๋ยวพาไปชมเบิ่งนะครับ หลายๆช่องเพิ่นก็ลงไปแล้วล่ะพี่น้องสำหรับการตั้งเวทีหรือว่าความเคลื่อนไหวตั้งแต่หมู่ว่านแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานการรื้อเวทีมาแล้วก็การขยับขยายมาตั้งณสถานที่จริงวันนี้นะครับ นับยับไปอีกแค่2มื้อนะครับพี่น้องวันนี้วันที่ 9 10 11 วันที่ 11 นะครับ ก็เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์เราอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ทีมงานพี่ๆก็ตั้งกันโอ้ตั้งห่านเรียบร้อยสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อ
นะครับก็ได้กินน้ำแดง
โอ้แดดร้อนน้ำแดง
เป็นเรื่องไหนครับมื้อเนี่ยอัปเดตฮอดไสแล้วเนาะทั้งช่องหลักเฮา
นั่นเองนั่นเฮ็ดงานหมดแต่แล้ว
บ่
ดีดี
นะฮะก็ถึงสถานที่จริงแล้วนะครับ
ไปหาเจ้าแล้ว
งัวผู้ใดล่ะ
งัวตื่นนะ
งัวพยาการใช้บ่งัวพยาการใช้บ่งัวผู้ใดโอ้ขนมหวาน
คนละเจ้าครับ
โอ้คนละเจ้าบ่ โอ้นี่มีสุยางเลยทั้งของหวานของข้าว
คนละเจ้าครับเสริมเบาหวาน
คนละเจ้ากับเบาหวาน อันนี้กับเบาหวานคือกันนี่ แต่ว่าสิหน่อยกว่าพี่น้อง <laughs> เจ้าก็ประกาศคือเพิ่นตัวจะขายดี ประกาศ
บ่ผมบ่มีไม้
ฮะ
บ่มีไม้
ไว้เว้าปากเป้าก็ได้ล่ะเนาะเว้าปากเป้าก็บ่ได้คือกันนั่นล่ะ
อ๋องัวนำหาแม่บ่
ฮะ
หลงแม่
งัวผู้ใดเนาะบัดนี้นี่ครับย้ายออกมาจากสถานที่โดมแล้วนะครับ มาหอดสถานที่จริงแล้วสำหรับเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ปี2ครับพี่น้องมาถือไฟมาพอแสงสว่างอยู่กลางแจ้งแล้วสิเป็นจังไดเมื่อวานนี่ก็ฝนตกนะครับ
เจ้าไปบนรวยไปหาแมงว่ะ
เมื่อวานนี้ก็ฝนตกใหญ่เวทีออกมากำลังสิตั้งเวทีก็เกิดฝนตกมา แต่ว่ามื้อนี้ปลอดฟ้าปลอดฝนผู้หลาจนฮอดมื้อทำการแสดงก็บ่น่าสิมีฟ้ามีฝนนะครับ เป็นอะไรลูกแบแบเอาแบแบมานี่มา นี่แล้วย่านหยังบัดนี้ ฝากนำครับพี่น้อง เข้ากลุ่มปิดนะครับ ใครที่ไม่สามารถที่มาชมหน้าเวทีได้ก็เข้ากลุ่มปิดเฮาวันที่ 11 นี่ก็ 129 บาทนะครับ อยู่ต่างจังหวัดไกลๆ ต่างประเทศ ก็สามารถรับชมนำกันได้นะครับ ตอนนี้เข้าใจพี่น้องเฮานะครับ สำหรับหมอลำคณะใหญ่ๆ ก็เปิดวงเปิดฤดูกาลกันมาหลายแล้ว พี่น้องก็อาจสิเริ่มอิ่มโต พี่น้องอาจสิเริ่มเบื่อหมอลำแล้วนะครับ แต่ว่าก็จั่งใดก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮานำอีกจักคณะหนึ่งนะครับ ลูกๆหลานๆ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักแสดงทุกแผนกนะครับ ก็ตั้งใจทำงานสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ชมกัน สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ปี 2 นี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าบ่ธรรมดา ที่ซุ่มซ้อมกันมาระยะ 2-3 เดือนมานี่ก็ถือว่าได้น้ำได้เนื้อหลายเติบแล้วนะครับ ใกล้สิฮอดมื้อเปิดวงนี่ก็พี่น้องเฮาก็ตั้งตารอคอยหลายๆท่านนะครับ หรือว่าพี่น้อง FC ที่เป็น FC ของคณะอื่น หรือว่าศิลปินท่านอื่นนะครับ ก็ลองมาเปิดใจชมสาวน้อยลำเพลินโชว์เบิ่งปี 2 นะครับ สิเป็นจั่งใดแน่ หลังจากที่ชมคณะใหญ่ๆ คณะดังๆ มาหลายๆ หลายต่อหลายคณะแล้ว มาชมสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาสิเป็นจั่งใดแน่ปีนี้นะครับ ก็จัดเต็มคือเก่า เรื่องแสงสีเสียงเนี่ยครับ ออกมาข้างลำโพงก็มีแบบนี้แหละครับพี่น้อง สำหรับฉากด้านข้างนี่สิเป็นจั่งใด เดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นให้เบิ่งนะครับ หรือว่าขึ้นบ่ขึ้นจั่งใดพี่น้องเฮาก็ค่อยคอมเมนต์เข้ามากันแล้วกัน ตอนนี้พี่ๆทีมงานของเราก็กำลังเร่งนะครับ เพราะว่าวันนี้เราก็จะมาซ้อมใหญ่ที่สถานที่จริงนี้ แล้วก็มื้อนี้กับมื้ออื่นนะครับ สองมื้อก็น่าสิเป็นมื้อที่เฮาจะต้องทำงานหนัก ทำการบ้านอย่างหนักนะครับ เพื่อที่จะให้ผลงานออกมาดีที่สุด ให้ถูกใจพี่น้อง สวัสดีครับ เป็นจั่งใด ฮ้อนบ่ <laughs> สุดยอดเลยเนาะมื้อนี้ มื้อคืนฝนตก มื้อนี้แดดออกพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่มีแล้วล่ะ ฝนออกไปเบิดแล้วล่ะ
ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว กระเป๋าออกมา
ฮะ
ออกไปแล้ว คันกระเป๋าออกมา
เห็นว่าพ่อ เมื่อคืนพ่อบ่ได้มาติ
เมื่อคืนบ่ได้มาเด้
ให้ผู้จัดการแป๋วมาเบิ่งจะได้เอาฝนมานำ
เอาฝนมานำ
โอ้ยเนาะ เมื่อวานนี่อยู่หนองบัวลำภูตกห่ำกลางเว็น โอ้ย วานสิเล่นบ่ได้ นั่นมาแล้ว รถขนมหวานมาแล้วพี่น้อง โอ้ รถขนมหวานมาตำกันสองคันพี่น้อง เอาฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮา
คือว่าขาปูเบิ่งดีๆ คือเบิ่งคักเบิ่งแน่แท้ เอามากันนะครับ
นะครับ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ มาแล้วอีพ่อ ขนมหวานเฮา
ง่ายมาได้ยังมือละครับ
ฮะ
ง่ายมาได้ยังมือแล้ว
เพิ่งย้ายมาเด้ย้ายมามื้อนี้ล่ะเอ้ยมื้อวานตอนแลง
อันนั้นเจ้าลงไปเห็นมันหรอ
เออเห็นบ่เป็นจังไดนะคนเบิ่งดีดี
โอ้ยติดตามกันเต็ม
เออ
ห้องเจ๊ก้าก็เต็ม
เออเดี๋ยวมื้อนี้สิให้ประกาศขายอีกสิขายแนวใดเจ้าสิขายแนวใด เจ้าสิขายแนวใดลองว่าเบิ่งดูมีคำเว้าอีหยังแหน่ ที่เคยขายแล้วคนติดตามอ่ะที่เคยเว้าแล้วคนติดตาม มีคำใดแหน่
ผมก็จำบ่ค่อยได้ เมื่อไหร่
เออเข้ามาที่แรกว่าเนี่ยก็ไอ้มาแล้วครับฮอดเวลาเสียเงินแล้วว่าติ
หน่วยไอ้
หน่วย
กระเป๋ามาแล้ว
ฮะ หน่วยอิหยังก่อน
หน่วยรบกวนกระเป๋ามาแล้ว
หน่วยรบกวนกระเป๋าฮอดเวลาเสียเงินมาแล้วครับผม เออนั่นวะประมาณนี้ติ
มากันนะครับเด้อนะครับมื้อนี้ทางหน่วยรบกวนกระเป๋าก็มาแล้วนะครับพี่น้องท่านใดจะซ้ำเติมเบาหวานก็ขอเชิญนะครับเด้อนะครับ
เอาไหมเอาไหมอีกรอบหนึงนะเอาไหมอีกรอบหนึงนะ อิหยังก็สิซ้ำเติมเบาหวานมาดิ เอาได้อพอได้อเอาหนึ่งสองสามเอามา
มากันนะครับเด้อนะครับมื้อนี้ทางบริษัทซ้ำเติมเบาหวานมาแล้วนะครับพี่น้อง นะครับท่านใดนะครับเด้ออยากสิได้ขนมหวานก็ขอเชิญนะครับมื้อนี้เฮาก็ได้นำมาบริการพี่น้องนะครับ พี่น้องท่านใดพร้อมที่เสียเงินนะครับเด้อ ออกมากันโลดนะครับพี่น้อง ช่วงนี้เฮาก็จอดอยู่หน้าเวทีเนี่ยครับ หน้าเวทีหมอลำของเฮานี่นะครับพี่น้องสาวน้อย เพชร สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ วันที่11นี่ครับ วันที่11นี่นะครับพี่น้องพร้อมใจกันนะครับเด้อนะครับมาเป็นเลขเลขใจทางทีมงานของเรานะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่า แม่ค้าที่จองหมองไว้เต็มนะครับหมองไรก็ได้นะครับ
นี่แหละพี่น้องหน่วยซ้ำเติมเบาหวานมาแล้วครับ
นั่นแหละครับเอาใจนั่นนะครับเด้อนะครับเพราะว่าเวลานะครับบ่หลาย
แรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับผมพี่น้อง
คนวิธีเพิ่นกระโก้เด้
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ต้องเบิ่ง